ก็สวัสดีครับนะครับ วันนี้ผมก็ได้ทำการติดตั้งตัวอินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำตัวนี้เข้ากับกล่องชุดนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตัวนี้ก็จะมีระบบ timer นะครับ สามารถสั่งงานผ่าน ตัวตั้งเวลาได้นะครับ แล้วก็สามารถ กดที่ manual ก็ได้นะครับ แล้วก็ปรับตัวนี้ ทำเป็น manual ได้หรือว่า auto ก็ได้นะครับ ตัวนี้ผมก็ได้ทำการตั้งค่าโปรแกรมเรียบร้อยนะครับ โดยการให้ผ่านตัวนี้นะครับ ผมก็ไม่รู้ศัพท์ว่าเขาเรียกว่าอะไรเหมือนกันนะครับ อันนี้ก็เอาสายตัวนี้มาต่อเข้ากับ ตรงที่มันมีบอกอยู่ตรงนี้เหมือนกันนะครับ มันก็จะมี D1 D2 นะครับ เราต้องสั่งงานผ่านตัวนี้ แล้วก็มันจะมีคู่มือให้นะครับว่า เราต้องตั้งค่าโปรแกรมให้มัน สั่งงานผ่าน timer ยังไงอะไรประมาณนี้นะครับ มันมีคู่มือให้ นะแบบนี้นะครับ P 0-02เนี่ย ตัวเนี้ยเราต้องตั้งเป็น1นะครับ1ตัวเนี้ยนะครับ เห็นไหมแล้วก็ P 0-03เนี่ย เราต้องตั้งเป็น3ปกติของมันอยู่แล้วนะครับ วิธีการตั้งค่าแล้วก็กดที่โปรแกรมนะครับ แล้วก็ อันนี้000ตัวเนี้ยเราก็01ตัวเนี้ยเราก็มันก็จะเป็นค่า2เห็นไหม2ก็เลข2ปกตินะครับ แต่พอมาเป็นอีกตัวหนึ่งอันนี้02เนาะ02ตัวเนี้ยเราต้องตั้งเป็น1นะครับ ปกติมันจะเป็น0นะ เราต้องตั้งเป็น1นะครับ แล้วก็03เนี่ยเราก็ตั้งเป็นเลข3ก็ถือว่า ใช้งานได้ละนะครับ แล้วก็ตั้งมาเป็นตัวนี้เป็นเฮิร์ตนะครับ เป็นเฮิร์ต เป็น50เฮิร์ตนะครับ เราสามารถตั้งค่าเฮิร์ตได้นะครับ ว่าเราจะให้มันกี่เฮิร์ตแต่ถ้าจะให้ดีก็ตั้งตามที่ ปั๊มน้ำเรามีนะครับ ปั๊มน้ำเราใช้แค่50เฮิร์ตเราก็ตั้ง50เฮิร์ตนะครับ ตัวนี้เป็นปั๊มน้ำมิซู2แรง3เฟสนะครับ เป็นแบบหน้าแปลนเนาะ ก็ตัวอินเวอร์เตอร์ตัวนี้ก็จะใช้เป็นไฟ220 โวลต์เข้าออกเป็น220 โวลต์แต่เป็น3เฟสนะครับ3เฟสก็วิธีการต่อให้ไฟออก220 โวลต์ เราต้องต่อเป็นแบบนี้นะครับ เห็นไหม ถ้าต่อเป็นแบบข้างบนตัวเนี้ยมันจะเป็นไฟ320ก็คือถ้าเราเอา ตัวเนี้ยเป็นแผ่นทองแดงอะนะครับ เป็นแผ่นทองแดงตัวเนี้ยเรามาจ้ำข้างบนตัวนี้3ตัว มันก็จะเป็นไฟ380เข้า แต่ถ้าเรามาจ้ำแบบนี้เป็นแบบแนวตรงแบบนี้นะครับ เราจะเอาไฟ220โวลต์เข้านะครับ เดี๋ยวผมจะ สั่งให้เป็น manual ก่อนแล้วกันนะครับ พอเป็น manual เนี่ยเรากดสตาร์ทเห็นไหม ตัวนี้ก็จะทำงานไปเลยนะครับ แล้วก็ปั๊มน้ำก็จะทำงานเห็นไหม มันก็จะทำงานตั้ง เริ่มที่เราตั้งค่าเฮิร์ตไว้ สมมติว่าผมจะให้มันทำงานแค่ ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับ ครึ่งหนึ่งตัวนี้ ครึ่งหนึ่ง25เฮิร์ตนะครับ ปั๊มน้ำก็จะเบาลงเห็นไหม แต่ปั๊มน้ำจะไม่เสียนะ เพราะว่าไอ้ตัวนี้มันครอบคลุมได้นะครับ ปั๊มน้ำเราจะไม่เสีย แต่ถ้าเราอยากให้มันเต็ม max ไปเลย เราก็สั่งให้เป็นแบบ50ไปเลย มันก็จะเริ่ม run ตั้งแต่เบาๆขึ้นไปจนถึงแบบแรงสุดอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ผมปิดนะ แล้วเดี๋ยวผมจะมา ที่ auto นะครับ พอเราปิดปุ๊บไอตัว ค่าเฮิร์ตมันก็จะลดลงนะครับ เป็น0นะครับ อันนี้ผมตั้งที่ auto auto ถ้าเราจะรู้ว่ามันทำงานไม่ทำงาน เรากดที่ตัวนี้เลยครับ เป็น manual ที่สีแดงตัวนี้นะครับ เรากดไป ปุ๊บ เห็นไหมอันนี้คือ auto สั่งงานผ่าน timer นะครับ ปั๊มน้ำก็จะทำงาน auto ไปเลย นะครับ ส่วนตัวข้างหน้าเราไม่ต้องมากดเลยนะครับ เราไม่ต้องได้มากด มันก็จะทำงานของมันเองอยู่ละปกตินะครับ พอ สมมุติว่าถึงเวลาที่กำหนดแล้วนะครับ ปุ๊บ timer ตัดการทำงานนะครับ ตัว อินเวอร์เตอร์ปั๊มน้ำก็จะดับลงนะครับ แค่นี้เองนะครับสำหรับ การตั้งค่า แต่ชุดนี้อันนี้ผมไม่ได้ประกอบนะ ชุดนี้ผมสั่งมาอีกทีหนึ่งนะครับ ให้ทางร้านเขาประกอบให้นะครับ ตัวนี้ส่วนตัวนี้ผมแค่สั่งตัวนี้มา แล้วก็เอามาย้ายใส่ในตู้นี้แค่นั้นเองนะครับ แล้วก็เอามาสายไฟก็เอามาต่อเข้ากับชุดนี้นะครับ ที่จริงอ่ะไฟสายไฟตัวเนี้ยเขามาต่อเข้ากับ3เส้นตัวนี้ นะครับ แล้วก็ไอตัวอินเวอร์เตอร์ตัวเนี้ยมันจะมีอีกตู้หนึ่งนะครับ ผมก็เลยว่า ถ้ามันตู้มันเยอะเกินไปก็เลยย้ายมาแค่ตู้เดียวพอนะครับ ก็เลยเอามารวมใส่ตัวนี้เพราะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันไม่ใหญ่นะครับ แล้วก็ชุดนี้ก็เอาไว้ที่เดิม แล้วก็ ย้ายแค่ตัวเบรกเกอร์กับ timer มาติดฝั่งนี้แค่นั้นเอง นะครับ แล้วก็ สายตัวนี้ นะครับ ตัวนี้กับตัวเนี้ยมันสายมันจ้ำกันนะครับ สายมันจ้ำกันก็คือตอนแรกมันจะลากยาวมาเอามาเข้าสายกลางตัวนี้ นะครับสองเส้น ผมก็เลยจับมารวมกันอยู่ตรงนี้จากตัวนี้ก็มาจ้ำเข้าตัวนี้ แล้วก็ออกเข้าหา ตรงที่ N D D1 D1 อยู่ตรงนี้ อันนี้เป็น D2 นะครับ ส่วนข้างล่างตัวนี้จะเป็นกาวนะครับ ก็มาจำเข้าหากันอีกทีหนึ่งนะครับ ตอนนี้ส่วนตัวนี้ก็สายตัวนี้ผมใช้เป็นสายเบอร์6นะครับ มันก็จะเป็นสายเส้นนี้แหละ3คูณ6นะครับ ก็จะใช้เป็นสายใหญ่ไปเลย นะครับ เพราะว่าป้องกันเวลาปั๊มน้ำทำงาน แบบเต็มวันนะครับ โอกาสสายมันร้อนมันก็มีอยู่ละนะครับ เพราะว่ามันทำงานตลอดเนาะก็เลยเน้นเป็นสายเบอร์ใหญ่นะครับ ส่วนตัวนี้ไม่ได้ต่อแบบนี้นะ เดี๋ยวตัวเนี้ยก็จะ ใส่เป็นแบบ หางปลาแบบนี้ ใส่เป็นแบบหางปลาแบบนี้เหมือนกัน ก็คือจะเป็นแบบ ตัวล็อกอะนะครับ เอาง่ายๆเป็นก้ามปูอะเป็นแบบก้ามปูที่ใช้กับสายไฟเนาะ ก็ เดี๋ยวตัวนี้ก็ค่อยมาต่ออีกทีนึงนะครับ ก็ ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้เนาะก็ถือว่าทำงานปกติแล้วนะครับ เมื่อวานทำแล้วไม่ปกตินะครับ ก็เลยมาแก้ไขวันนี้อีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่ง ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับชุดนี้เนาะ ก็เดี๋ยว รอไปติดตั้งหน้างานอีกรอบหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้อีกรอบหนึ่งแล้วกันนะครับว่า เวลาปั๊มตัวนี้ทำงานมันจะเป็นยังไงนะครับ